อะไรอะไร
โบ อีแหว่แหว่แหว่
ไอ้ทหารติดโบที่ไหน
อีโบ
เฮ้ย อ๋อ แกเทโพ
อีแหว่
วายตุ๊กแก
โอ้ยเฮีย แก อันนี้แก
นี่แข็ง
เนี่ยหัว มึงเอาไปเลย
นั่นก็หมายความว่า เธอกับฉัน ในป่าแห่งนี้ มีแค่เธอกับฉันเท่านั้น ใช่ไหม
สวัสดีจ้ะ
นี่พอจะได้ โอ้ยมันเย็นนะ กรรมการปิดไฟลาวทำไมอ่ะ อุ้ยอยู่ๆร้านนั้นก็ติด น่ากลัวมากเลยนะว่านี่ พอดีกลัวน่ะเป็นของจริงนะ มือไหวไหม นี่ เอิ่มชื่ออะไร
ใครเป็นอาเอื้อง
เลือชื่ออะไรเลือชื่ออะไรเรา ลืออยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่เรียว
ใส่เลี้ยวตรงไปกองนะเดี๋ยวค่อยเลี้ยว โอเคเด้งยีรถออกบางเลย บ้านอยู่ไหนอ่ะ
บ้าน
บ้านน้องอยู่ไหน
อยู่ ตรง นู้น
อยู่กับพระดีกว่า กับพระกับเจ้าดีกว่า ไปตรงโน้นเลยมังมึก เปล่าเปลี่ยวหัวใจ นึกอยากจะมีแฟนสักคน มีแฟนบ้าง
อัวยังโสดอยู่
อย่างสดเฮ้ยหัวอะไรวะ อ๋อสายไหมเหรอ ให้ใครครับ ให้เต๋า ออกกงนะเซ่ เสสามา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสองอันเลย แม่เฮง แม่เฮงเมืองไทย แม่เฮงแม่เฮง โอ้ช้าขนาดนั้นไม่ต้องเดี๋ยวเอาไปให้ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ใจดีมีน้ำใจ
ขอบคุณค่ะ
ยืดยืดยันยันขนาดนี้ ต้องเป็นสาวหวานนะ หวานต้องตัดด้วยเปรี้ยว พอดีว่าผมก็ว่างๆไม่มีอะไรจะทำอ่ะ ขอไป นั่งเล่นนอนเล่นในห้องนอนคุณได้เปล่า
พี่ไม่กลัวเหรอจ๊ะ
มันก็กลัวกลัวแหละแต่ว่า มันทนได้ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองรู้ว่าเหนื่อยแต่อยากจะยกของที่อยู่บ้านเธออะไรเนี่ยแหละ แม่หญิงที่อยู่กับบ้านเฮ็ดงานบ่ค้านบ่นายปัดข้าวปัดน้ำปัดได้
ตำข้าวตักน้ำปั่นได้
ร่วมแรงกันหลายพร้อมใจก็สิหา
ตา โคนตา ร่วมแรงกัน หลาย พร้อมใจ ก็สิหา
โอ้ยยิ้มแล้วน่ารักมากเลยอ่ะ ขอไปบ้านได้เปล่า
ได้สิจ๊ะ
และต่อหน้าพระหน้าเจ้าด้วยอ่ะ ไป
ไปเลย
หาที่บ้าน
โอ้ย
เป็นไงหรือเป็นไง หมวยหรือเป็นไง
เจ็บขา
เจ็บขา เดินไหวไหม
ไม่ไหว
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวขอขมาหลวงพ่อหลวงพ่อ ลูกขออุ้มผู้หญิงคนนี้ต่อหน้าท่านได้ไหม อ๋อ ท่านบอกโอเค อะไรเนี่ย
เล่นแรงนะ
เล่นแรงอะไรล่ะ ท่านโกรธ
ไปจ้ะ
ทำอะไรต้องไม่เกี่ยวท่าน
พี่ไหวนะจ๊ะ
ขึ้นหลังเลยหลังพี่
1 2 3ไปสิจ้า
โอ้ ให้ตั้งหลักได้ก่อน โอ้โหขึ้นมาแล้วก็จะให้ไปเลยนะ ให้มันตั้งหลักให้ได้ก่อนสิ จะรีบอะไรขนาดนั้นน่ะสิ โอ้โห จะถึงเช้าสมังกูว่าเนี่ย โอ้ไป
ไป สักทีสิ
ก็ผม
ตะคริวจะกินแล้ว
ปล่อยมันเถอะมันอิ่มแล้วเดี๋ยวมันก็ไป โอ้โห
<laughs>
ไหวจ้า
เหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่าทนได้
พี่รักหนูหรือเปล่าจ๊ะ
ระวังตกนะ
โอ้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  พี่จ๋า
จ๋า
หนักไหมจ๊ะ
ทนได้ ไม่ต้องกลัวตกเลยนะพี่น้ำมัดเชือกไว้แล้ว
โอ้ย พี่มัดไว้หนูหายใจไม่ออก
เอา หายใจไม่ออกก็หายใจเข้าสิจ๊ะ นี่โอ้โห มาตั้งใจแล้วว่า เริ่มมีอาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ขออะไรอย่างได้ไหม
จะขออะไรนะจ๊ะ
ขอเติมพลังด้วยการ หอมแก้มหน่อย
พี่จะหอมกี่ที หรือจ๊ะ โอ้ย
ผมยาวมาถึงนี่แล้ว หอมท้ายทอยพี่ที
พี่ ขี้เล่นนะ
ตอนนี้ให้พี่ขี้เล่นไปก่อนเดี๋ยวแก่แล้วพี่ไปเล่นขี้ นี่
รักน้องจริง และพี่อย่าทิ้ง น้องนะ
น่ะ ไม่นะ สวัสดีค่ะรถไถ แท็กเตอร์ ไปก่อนเลยอายไม่อยากให้อยู่ดูแล้วอายเขาจะหอมสาว
จะหอมก็หอมสักทีสิ
รู้แล้วแก้มมาเลย
พี่จ๋า ทำไมไม่หอมเลยจ๊ะ
ไม่ค่อยอยากหอมแล้ว
ทำไมพี่เปลี่ยนใจง่ายเลยจ๊ะ
วันอะไรของกูเนี่ย แม่งติดหลังเลย
ทำไมพี่ไม่กอดหนูเลยจ๊ะ
ไม่อยากกอดหนูพี่กลัวหนู หมดแล้ว
เมื่อกี้นี่พี่ ยังบอกว่าอยากจะบอกหนูอยู่เลย
โอ้ยสัตว์แม่งตัวอ่อนเลย พี่ไม่อยากหอมแล้วพอดีว่าพี่จะต้องกลับบ้านแล้วอะ
หนูไปด้วย
หนุนตามเขาไปเลยนะเขากำลังจะกลับบ้านแล้วไปเลย ไปเลยตามเขาไปเลยไปไหนก็ไปเลยเขา
ไม่เอาหนูจะไปกับพี่
ไปเลย พี่วางลงตรงนี้นะ
หนูไม่ลง
ลงไปตั้งพี่จะได้ฟัง
ไปด้วย
ปิดเลย บอกให้ไปไงไป
ไม่ไป
บอกให้ไป
หนูไม่ไป
อีคนมึงขึ้นกูกูอีพี่